สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาข่าวบันเทิงกับสีสันบันเทิงสดนะครับ วันนี้นะฮะ Behind the Scene Special ซึ่งวันนี้ผมจัดให้กับศิราพัชระดวงใจนักรบนะฮะ แฟนคลับละครหลายคนอยากจะเห็นคุณศรราม คุณริต้านะฮะ วันนี้รายการสีสันบันเทิงสดมีมาฝากแน่นอน แต่ก่อนอื่นนะครับ เราขออัปเดตข่าวละครกับคุณจอยก่อนครับ
ใช่แล้วค่ะ และข่าวแรกนะคะ ก็เป็นหนุ่มสุดฮอตคนนี้ของจอยเองนะคะ น้องณเดชน์คูกิมิยานั่นเองค่ะ
เอาอีกแล้วนะครับ
ตอนนี้นะคะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะสีสันบันเทิงสดของเรานะคะ ก็ตามไปถึงที่จังหวัดปราณบุรีเลยค่ะ ไปดูดีกว่า งานนี้เขาบอกไม่ได้มาคนเดียวแต่ว่างานนี้เขาบอกมันสุดๆอีกด้วยละค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้มาเที่ยวนะคะ มาทำงานใช่ไหมคะเด็ก
เหนื่อย คือคนมันเยอะมากอะงานเนี้ยคนมันเยอะมากแต่โชคดีนะที่เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเป็นนักแสดงที่พูดจารู้เรื่องทุกคนเลย น่ารักมาก ทุกคนแบบแสดงได้อย่างแบบว่าได้ดังใจทุกคัดทุกฉากทุกตอนเลยอืม
ถูกอกถูกใจป้าแจ๋วเป็นที่สุดค่ะ โดยเฉพาะหนุ่มณเดชน์ที่ป้าแจ๋วเขาก็ train ให้สุดตัวเลยได้ปล่อยของแบบเต็มเหนียว เรียกว่าขอสิบพ่อหนุ่มเขาให้เป็นร้อยเลยค่ะ งานนี้ก็เลยได้ออกแรง dance สุดมันประชันกับนางเอกยาย่าที่เห็นภาพแล้วแฟนๆต้องกรี๊ดสลบค่ะ เพราะว่าพระนางคู่นี้เขายุขึ้นจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
อ๋อ อันนี้ป้าแจ๋วกำกับให้ครับป้าแจ๋วสอนครับผม
เต็มที่ค่ะ
ครับผมอืมฮะ นี่เขาก็เก่งฮะ
พี่ณเดชน์ก็เก่ง
ครับพี่รู้ฮะ สิ้นปีนะครับ ก็น่าจะได้ชมกันครับสำหรับสี่หัวใจแห่งขุนเขาครับสำหรับตอนพวกเราก็จะเป็นดวงใจคณี
อือหือนี่เขาบอกว่าแบบนี้ยัง soft ๆยังมีหนักกว่านี้อีกนะคะ ในเรื่องนะคะ ต้องมีปะทะกันนะคะประชันบทบาทกันนะคะ รับรองว่าสุดมันแน่นอนกับซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองนะคะสี่หัวใจแห่งขุนเขากับดวงใจอัคนีของคู่นี้เขาละค่ะ
ตอนแรกนึกว่าดู Step Up โฟร์นะฮะ
โอ้โหแบบมีแบบฟันศอกกันด้วยนะคะเมื่อกี้นี้
เอส เอ็ม เอส เหมือนเดิมครับ สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะ ส่งหาดาราที่ชื่นชอบได้กับรายการของเรานะครับมาอีกหนึ่งละครดีกว่าเป็นละครฮิต
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยึดครองใจคุณผู้ชมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์กับสืบสวนป่วนรักนะครับ ครั้งนี้คุณแดนวรเวชเนี่ยบอกว่าขอโชว์ดราม่าบวกกับบู๊กระหน่ำตบท้ายก่อนจะลาจอในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ มีฉากให้ฮากันแบบท้องแข็งมาแล้วทุกฉากนะครับ ยิ่งใกล้ถึงโค้งสุดท้ายกับการ take team ปราบปรามเหล่าร้ายงานนี้เลยต้องโชว์บู๊กระหน่ำให้สะใจพระเอกวัยโจทั้งคุณแดนวรเวชและคุณอ่ำอมรินทร์นะครับ ที่ไม่ยอมทิ้งลายเสือของสายสืบมือหนึ่ง แต่คู่หูแอคชั่นคู่นี้เขาก็บู๊กันมันตลอดแบบข้ามวันข้ามคืนซะจนติดใจไปแล้วครับ เรื่องหน้าเนี่ยเลยอยากมีบู๊ปนฮาได้สาระอีกสักเรื่องแล้วแหละครับ
ยังดีที่เคยผ่านมาบ้างนะฮะในเรื่องของการ act เรื่องของแอคชั่นนะครับยิงกันสนั่นระเบิด
ก็ถ่ายกันอยู่หลายวันหลายเช้านะฮะ จริงๆแล้วสนุกทุกตอนนะฮะสนุกทุกฉากดูแล้วสนุก ไม่ขำก็ไม่รู้จะทำไงแล้วครับ
ทุ่มเทกันขนาดนี้นะครับไม่ขำก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับกับสืบสวนป่วนรักหนึ่งทุ่มตรงครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะมีข่าวมาฝากน้องๆอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะละครเรื่องระบำดวงดาว
โอ้โห
และอยากจะโชว์ความสามารถนั่นเองนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะก็ทางบริษัท Polyplus Entertainment ค่ะ ก็เปิดโอกาสนะคะ ให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมกับละครนะคะ ขอเชิญสาวสวยมากความสามารถมีความมั่นใจ อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ร่วมโครงการชิงดาวลุ้นรับเงินรางวัล สองแสน บาทค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสที่จะเป็นนางเอกใหม่ของทางช่อง สาม อีกด้วย แล้วก็ Polyplus ด้วยนะคะ ในบทของเหมย หรือว่าน้ำบาดน้ำหวานนั่นเองค่ะ เพียงบทใดบทหนึ่งเท่านั้นนะคะ บอกว่าคนที่ชนะเนี่ยจะได้รับบทละ หนึ่งแสนบาทเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นนางเอกช่อง สาม อีกด้วยนะคะ รับสมัครขอเปลี่ยนเวลาเล็กน้อยนะคะ เป็นตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงตรงค่ะ ในวันเสาร์ที่ สอง ตุลาคมนี้นะคะ ยังไงก็รีบๆมารอคิว
ครับ
ซ้อมบทกันก่อนได้นะคะ
ผมว่ามาตั้งแคมป์รอเลยก็ดีนะฮะเพราะว่าสี่ชั่วโมงนะฮะ
ดีดีดี ใช่แล้วนะคะ รางวัลนี่เขาบอกว่าบทละ
รางวัลครับ
หนึ่งแสน ถ้าเกิดว่าคุณชนะบทของเหมยก็ได้เลย
ครับ
หนึ่งแสน บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าชนะในบทของน้ำหวานก็ได้ หนึ่งแสน บาท โอ้โห
อืมและที่สำคัญได้เป็นนางเอกช่องสามด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ดิฉันยังสมัครทันอยู่ไหมคะ
เอ่ออายุล้ำนะฮะเมื่อกี้ทีมข่าวบันเทิงบอกว่าเด็กอายุสิบสี่โทรมาถามว่าพี่หนูสมัครได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ ยังไม่ถึงใช่ไหมต้องรอ
นะครับ ก็
สิบห้า ก่อนอืม
อ่ะลองมาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเอ่อ
ค่ะ
behind the scene นะครับเรื่องศิราพัชระดวงใจนักรบใครที่รอชมอยู่ติดตามด้วยครับ